สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TKTube ก็สำหรับ topic ในวันนี้นะครับ ผมอยากให้บ้านเราเนี่ยมีเอ่อบอยแบนด์ที่ไม่ใช่เป็น set standard คือยังไง เรื่องของเรื่องใน topic ในวันนี้เนี่ยผมได้ไปเห็นศิลปินกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนาะเป็น Girl Group นะครับในบ้านเราเนาะชื่อว่าวง NoType ซึ่ง NoType เนี่ยจะเป็นอ่า Girl Group ที่มีสมาชิกทั้งหมด สี่ คนอ่าแล้วก็เพลงที่เขาเดบิวต์มาชื่อเพลงอะไรนะ เออ Baby Don't Judge Me เออ ใช่ใช่อ่าน่าจะชื่อว่า Don't Judge Me ผมผมได้ไปฟังแล้ว ก็โอเคเลยนะครับ ทีเนี้ยเสน่ห์ character ของวงเนี้ยต่างจากวงอื่นๆใน Girl Group ที่บ้านเราเคยมีก็คือเรื่องของการที่ว่าเขาเป็นผู้หญิงอ่า plus size หรือว่าไม่ได้บูลลี่นะครับ ก็คือจะให้เข้าใจง่ายๆ คือเป็นผู้หญิงที่ตัวอ้วนอ่าไซส์ใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับผม อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้บูลลี่นะทุกคนอย่ามาทัวร์ลงใส่ผมนะ ผมเองก็เป็นคนอ้วนเหมือนกันนะครับผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยดีมากเลยอ่ะ เพราะว่าแต่เดิมทีนะครับ การที่จะเป็น Boyband Girl Group ได้เนี่ย จะต้องหน้าตาดี หุ่นดี สูงยาวเข่าดี แทบจะเรียกว่า งานดีเลยอ่ะ ดูดีมากนะครับผม อย่างเราเราอ่ะที่เป็นแบบร่างไม่ได้แบบหุ่นดี ไม่ได้ตัวผอมไม่ได้อะไรเงี้ย แอบยากที่อยากจะเป็นศิลปินแบบเป็นแบบ Boyband Girl Group เนาะ เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ย การที่วง NoType อ่ะเดบิวต์แบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่ทำให้วงการ T-Pop บ้านเราอ่ะมีอะไรใหม่ๆมากยิ่งขึ้น ซึ่งพอผมเห็น Girl Group แล้วผมก็เลยนึกถึง Boyband บ้าง ถ้านึกดีๆแล้วอ่ะบอยแบนด์ที่เป็นแบบผู้ชายที่ตัวใหญ่หรือว่าตัวอ้วนเนี่ยยังไม่มีเลยนะ เออไม่ค่อยเห็นเลยนะครับผม ซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่าเอออยากให้บ้านเรามีบอยแบนด์ที่เป็นคนแบบตัวใหญ่หรือว่าตัวอ้วนบ้าง ผมเชื่อนะครับว่าคนที่รูปร่างตัวใหญ่หรือว่าคนที่ตัวอ้วนเนี่ยมีหลายคนที่มีความคิดที่อยากจะเป็นศิลปิน อยากเป็นนักร้อง อยากเป็นดาราอยากเป็นนักแสดงอะไรเงี้ย แต่ว่าเขามีความกังวลหรือว่าคิดในเรื่องที่ว่าเฮ้ยเขาไม่ได้หน้าตาดีนะ เขาไม่ได้รูปร่างแบบดีเหมือน set standard ในบ้านเรานะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม มันก็เลยทำให้เกิดความที่ว่าเออยากที่จะแบบมาเป็นศิลปิน ส่วนตัวเนี่ยไม่ต้องยกใครเลย ผมเอง ผมเอง ผมเองนะครับ ผมเองก็อยากเป็นศิลปินเหมือนกันนะ โดยเฉพาะแบบบอยแบนด์มันคงจะดีเนาะ ถ้ามีแบบค่ายเพลงในไทยเปิดแบบว่าเดบิวต์บอยแบนด์ที่มีมีรูปร่างแบบคนตัวใหญ่อะไรเงี้ย เพื่อพิสูจน์ว่าเออเนี่ยมันเป็นการทำลาย set standard ในบ้านเราก็คือ ไม่ต้องหุ่นดี ไม่ต้องตัวสูง ไม่ต้องหน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเออเป็นการพิสูจน์ว่าเฮ้ยเนี่ยแบบเนี้ยก็เป็นได้นะศิลปินอะไรอย่างเงี้ย
Okay.
ใช่ผมเห็นจากวง NoType ที่เขาทำได้ เพราะฉะนั้นผมก็อยากเห็นค่ายอื่นเดบิวต์ศิลปินบอยแบนด์หรือว่า Girl Group ที่มีความแปลกใหม่มากยิ่งขึ้น อ่ ไม่รู้ว่าทุกคนอ่ะจากที่ดูคลิปนี้จะคิดเห็นเหมือนผมหรือเปล่า ใครที่คิดเห็นยังไงก็บอกกันได้นะครับส่วนตัวผมเองนั้นแน่นอนผมอยากให้มีมันจะเป็นอะไรที่เป็นมิติใหม่กับวงการ T-Pop ไทยของเรานั่นเองนะครับผม ก็ถ้าสมมติว่าคลิปนี้ไม่รู้จะมีคนดูหรือไม่มีคนดูก็ตามนะครับถ้ายังไงอ่ะตัวผมเองนั้นผมก็อยากเป็นศิลปินนะเอออยากเป็นนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยคิดเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับวันนี้ไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย